ระยะที่สองมาถามอาจารย์ถือว่าคุณน่ารักมาก และคุณโชคดีสุดๆ โอกาสที่คุณจะเป็นไตระยะที่สี่ที่ห้านะคะ แทบไม่มีเลย ถ้าคุณปฏิบัติตัวดังที่อาจารย์บอก ก่อนอื่นนะคำถามอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยชัดเจนนะ จริงๆแล้วอยู่ดีๆเนี่ยคนจะเป็นไตระยะที่สองเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับอายุ อันแรกเนี่ยขึ้นอยู่กับอายุ เพราะว่าถ้าอายุมากขึ้นไตก็จะเริ่มเสื่อมลงตามเหตุและปัจจัย อันดับที่สองเนี่ยก็คือเกิดจากโรคประจำตัวว่าคุณมีโรคประจำตัวอะไร ถ้าคุณมีโรคประจำตัวเช่นโรคเรื้อรังต่างๆ เช่น เอส แอล อี เบาหวานความดันนะคะ อันเนี้ยเราก็จะต้องแนะนำตำรับ เอ็กซ์ตร้า แต่สำหรับคนที่ไม่มีโรคประจำตัวอะไรเลย อยู่ดีๆเป็นนิ่วที่ไตอย่างเงี้ย ก็ต้องแนะนำยกกล้าม เพราะฉะนั้นแต่ละคน จะเน้นย้ำว่าต้นตอสาเหตุของโรคเนี่ยมันเกิดจากอะไร เพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์อยากจะบอกนะ หลายคนที่ ยังลังเลอยู่นะ ถามได้เลย อาจารย์จะได้ตอบให้เคลียร์คัดว่าคุณควรจะกินตำรับไหนที่เหมาะสมสำหรับตัวคุณค่ะ ให้กำลังใจจริงๆ และคุณน่ารักมากๆเลย ที่เป็นไตแค่ระยะที่สอง ยังถามอาจารย์ อาจารย์ให้หัวใจคุณเลยค่ะ